สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษค่ะ ประจำปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะ หกสาม วันที่ สิบหกถึงสามสิบ จ้ะ มาช้าแต่มาแน่เนาะ ช่วงนี้กิฟติดธุระหลายที่เลยทีเดียว เลยยังไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปแล้ว ขออภัยสำหรับคนที่ยังรออยู่ด้วยเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ ยอด Subscribe เนาะที่เพิ่มขึ้นทุกๆวัน แล้วก็ยอดคอมเมนต์ที่โพสต์ที่ทักมาคุยกันเนาะ เป็นกำลังใจให้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอ่าเรามาดูไพ่พลังงานหลักของคนมีคู่ชาวราศีเมษกันก่อนเลยนะคะว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คุณรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ คุณไม่ค่อยอยากจะสนอะไรที่มันเป็น toxic love หรือความรู้สึกที่มันแย่ๆ ใครจะทำอะไรทำเถอะ คุณก็อาจจะเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้ในใจ แล้วก็แสดงออกอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ เก้าถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่พลังงานหลัก แล้วก็มาพร้อมห้าถ้วยเนาะ คุณก็เสียใจ คุณก็เหนื่อย คุณก็อยากจะ ออกจากความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ มีคนมาทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกไม่ดี แต่คุณก็เลือกที่จะแสดงออก ด้วยความร่าเริง ด้วยความสดใส ด้วยความที่ว่าคุณไม่อยากคิดถึงเรื่องราวแบบนี้อีกแล้ว คุณอยากจะ move on คุณอยากจะหนีไปให้ไกลค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าการงานก็เหนื่อยพอแล้ว เรื่องส่วนตัวก็ควรจะ เบาๆลงบ้าง ไม่อยากจะแบกรับอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะ อือฮึ คุณเลยอยากกลับมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของหน้าที่การงานของอ่าสิ่งที่เป็นไปได้มากกว่า อะไรที่เสียไปแล้ว ความรู้สึกที่เสียไปแล้ว ไม่อยากเอากลับคืนมาแล้ว อยากจะหนีไปให้ไกลด้วยซ้ำ ไม่อยากพูด ไม่อยากเคลียร์ อยากขอเวลาแบบ move ตัวเองออกไปก่อนนะ เพราะว่าขึ้นหกดาบมา แต่คุณก็ มีความรู้สึกว่าคุณสามารถ balance ชีวิตของคุณในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะ ชาวราศีเมษ ต่อให้มีปัญหา ต่อให้ อ่า ความสัมพันธ์บางอย่าง ความรู้สึกบางอย่างอะค่ะ มันแย่ มันไม่โอเค มันไม่ค่อยดีอะ คุณก็เลือกที่จะไม่มอง อย่างที่กิ๊บบอกจริงๆด้วย คุณก็หันมากลับ อ่า หันกลับมาโฟกัส เรื่อง งาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ถ้าคุณมีปัญหากับคู่ของคุณนะคะ ชาวราศีเมษคุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้คู่ของคุณก็ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถอดใจเหมือนกัน อาจจะมีคำพูดบางคำพูด มีอารมณ์บางอย่าง อาจจะไปจับโป๊ะได้ อาจจะไปจับโป๊ะ จับโป๊ะก็คือ อาจจะไปรู้ไปเห็นสิ่งที่เขาพูดอีกอย่างนึง แล้วก็แสดงออกอีกอย่างนึง พูดในสิ่งที่การกระทำอ่ะมันตรงกันข้ามกัน คุณอาจจะได้รู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้คู่ของเรา แฟนของเราเนี่ย เอ๊ะ แอบทำอะไรหรือเปล่า มัน มันเป็น เป็นความรู้สึกที่มันตังหงิดใจอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า คุณน่ะ คุณน่ะไม่ได้อยากรู้สึกแบบนี้เลยอ่ะ แต่มัน มันเป็นการกระทำที่คุณสัมผัสได้เอง คุณมีเซนส์อะไรลึกๆนะว่า เฮ้ย มันจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย มันจะต้องใช่แบบนี้แน่ๆเลยแบบเนี้ย มันเลยทำให้คุณน่ะไม่ค่อยอยากสนใจ แต่คุณก็เก็บงำ เก็บงำความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ย ไว้ในใจเสมอ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูสิคะว่าสถานการณ์ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างของคนมีคู่ชาวราศีเมษนะ อันนี้เป็นไพ่ประจำตัวคุณก่อนเนาะที่กิฟหงายเปิดขึ้นมานะ คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรจริงๆแหละ มันมีความลับ มันมีความสัมพันธ์อะไรที่เราอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็มีเรื่องบางเรื่องที่ยังไม่สามารถเคลียร์ พูดจากันแบบตรงๆได้อะ คุณรู้สึกว่าความรู้สึกเนี่ยคุณรักเขามากเลยนะคะ คุณรักคู่ของคุณมากเลยนะชาวราศีเมษ คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขา คุณพร้อมที่อยากจะเริ่มต้นใหม่เริ่ม เทบางสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไป แล้วก็ขอโอกาสขอสิ่งดีๆ อยากให้มันเกิดขึ้นกับความรักครั้งนี้ เพราะคุณค่อนข้างจริงจังกับความรักครั้งนี้มาก ต่อให้มันจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยเห็นไหม The Devil ถ้าเกิดเหตุการณ์เราสองสามคนนะจ๊ะ จะบอกไว้เลยนะตรงนี้ คุณก็ให้อภัยเขาได้คุณก็รู้สึกว่าคุณเข้าใจสถานการณ์แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณก็ยังอยากให้เขาอยู่ในชีวิต แล้วคุณก็คิดว่าเขาอะไม่เลือกสิ่งที่เข้ามาหาเขาหรอกยังไง เขาก็ต้องเลือกเราอะเราเลยรู้สึกว่าเราก็ทำตัวให้มันมีเขาเรียกว่าสร้างฐานะสร้างความมั่นคง เรื่องการที่เราไปรับรู้ หรือยังไม่รับรู้หรือว่าเรามี common sense อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมมากนัก มันยังไม่เห็นเลยอะมันยังเป็นแค่ความคิดที่มันลอยอยู่ judgment ขึ้นมานะคะ judgment บ่งบอกถึง สิ่งที่เราจะได้รู้ สิ่งที่เราจะได้เห็นเนาะ กิฟคิดว่าถ้าสามดาบมาในลักษณะนี้ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเราสองสามคนนะตัวเอง ก็จะบ่งบอกถึง เอ่อความคิดค่ะ ที่อยู่ในใจ ความรู้สึกที่มันถูกดาบปักไว้ ความรู้สึก ความที่เราเสียใจอะ ความที่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะ เรารักกัน เรามีกันอยู่แค่นี้ ทำไมมันถึงจะต้องมีคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนี้มากกว่า Justice อ๋อ ขอโทษค่ะ Emperor ค่ะ Emperor มา คนชาวราศีเมษบางคนนะอาจจะได้คู่เป็นชาวราศีเมษด้วยกันเองก็ได้อาอาจจะคุยกันอยู่ ด้วยกันเองก็ได้นะคุณอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ คุณอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงหรือว่าคุณอยากจะเรียนรู้ คู่ของคุณเพิ่มเติมว่าเอ๊ะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังยังศึกษาหรือว่ายังเข้าใจกันไม่มากพอคุณอยากศึกษาเขามากกว่านี้คุณอยากเข้าหาเขามากกว่านี้แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้สภาวะอารมณ์ของคุณน่ะคุณอาจจะมี common sense อย่างที่กิ๊บบอกจริงๆคุณอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าคู่ของคุณมันมันมีอะไรอ่ะมันมีบางอย่างที่คุณเข้าไม่ถึงมันมีบางอย่างที่มันเป็นความลับมันมีบางอย่างที่ เราอาจจะ อาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แล้วจริงๆเรื่องจริงอาจจะเป็นแบบนี้จริงๆก็ได้คุณเลยอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่มันยัง reset ทันน่ะมันยัง reset ความรู้สึกของคุณทันนะคะ กิฟขอดูหน่อยจ้าขอดู คู่ของชาวราศีเมษบ้างค่ะ ช่วงนี้ค่ะคู่ของคุณคะ เป็นยังไงกันบ้างรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษบ้างคะ ไพ่พลังงานหลักของชาวราศีอ่าคู่ชาวราศีเมษนะจ๊ะ มาแล้วเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าหมายถึงช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างยากลำบากเกี่ยวกับการเข้าหาคุณเหมือนกันเหมือนคุณก็แบบมีอะไรในใจเขาก็เข้าหาคุณได้ในระดับหนึ่งเนาะเหมือนยังไม่ยังไม่ได้เป็นการเปิดใจคุยกันแบบตรงๆอย่างนี้มากกว่า เขาก็เข้ามาด้วยอารมณ์เลยนะโอ้คู่ของชาวราศีเมษคุณแลดูมีอารมณ์อารมณ์ร้อนนะคะเนี่ยคุณแลดูมีคำพูดที่แบบฟาดฟันอะ คุณรู้สึกเหมือนแบบทำไมทำอะไรมาไปรู้อะไรมาไปแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเก้าโอ้เห็นไหมจริงๆด้วยด้วยความที่ว่า เก้าถ้วยเมื่อกี้เป็นไพ่ energy หลักของชาวราศีเมษแล้วก็ขึ้นไพ่คนคู่ของคุณด้วย และมาด้วย The Tower กิฟมีความรู้สึกนะคะว่าคุณจะฟาดฟันกันด้วยอารมณ์อีกแล้วชาวราศีเมษคุณอย่าร้อนเป็นไฟนะจริงๆราศีเมษนี่ธาตุไฟนะเป็นธาตุต้นไฟเลยร้อนเลยฮะ อืม คุณจะมีโอกาสได้ฟาดฟันกันนะคะเนี่ยถล่มกันเละเลยค่ะ แต่ว่า ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องด้วยนะไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ของคุณนะชาวราศีเมษอาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะทำความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นถ้าคุณถล่มกันแล้วอาจจะมียาใจกาวใจนะ เห็นไหมจริงๆด้วยขึ้น The Emperor บางท่านบางคู่อาจจะคุยกับชาวราศีเมษด้วยกันเองเนาะไฟชนไฟเลยค่ะตอนนี้ ถ้าไฟมาในลักษณะนี้ ก็บ่งบอกถึงความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นแต่ว่า The Emperor เนี่ย Emperor เขาจะต้องข้ามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะมีเหตุผลเหมือนกันแต่เหตุผลของเขาค่อนข้างเป็นเหตุผลที่ เอาแต่ใจอะเหมือนคู่ของชาวราศีเมษช่วงนี้คุณเอาแต่ใจมากเลยคุณไม่ค่อยฟังใครคุณ ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองเกินไปอ่ะจนทำให้สถานการณ์มันแย่จนทำให้ความรู้สึกที่มีกับคู่ของคุณนะคะมันรู้สึกบั่นทอนมากๆแล้วก็อาจจะเกิดสงครามอารมณ์การปะทะฟาดฟันใส่กันได้ด้วยอาจจะมีคนอื่นเข้ามาด้วยนะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณนะคะสองเหรียญในที่นี้คืออะไรคะขอดูสองเหรียญหน่อยจ้า The World สองเหรียญในที่นี้ The World มานะคะบางคู่บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันอาจจะอยู่ไกลกันตัวไกลกันใจไกลกันอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้หรือว่าช่วงนี้คุณอยากจะ พักเบรกความสัมพันธ์อยากจะต่างคนต่างอยู่ยังไม่อยากจะแบบ ทำให้ ทุกอย่างมันแบบคลี่คลายอะยังขอขอขอพักกันไปก่อนขอพักเรื่องนี้ไปก่อนเพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเพราะถ้าความรักช่วงนี้ของคุณเปราะบางเปราะบางไปด้วยความพูดคำพูดแล้วก็ความที่ไม่เข้าใจกันเนาะมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออฉันไม่อยาก ฉันยังไม่อยากอยู่ตรงนี้อ่ะฉันยังอยากออกไปจากตรงนี้ก่อนขอเวลาได้ไหมขอเวลาก่อนที่จะไปฟื้นฟูตัวเองประมาณนี้มากกว่าหรือบางคู่บางท่านนะอาจจะคิดว่าแบบก็อยู่คนเดียวแบบนี้อาจจะดีซิยิ่งกว่าอีกเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคิดอันนี้อยู่นะ world อะ world ก็คือหมายถึงความสุขสมบูรณ์การอยู่ในกรอบการมีความสุขได้ด้วยตนเองอะค่ะถ้ามีคู่แล้วไม่มีความสุขเขาขอเลือกเป็น the world ดีกว่าคู่ของชาวราศีเมษเขาคิดเช่นนี้นะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกันบ้างค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมษค่ะคุณกับคู่เป็นยังไงกันบ้างคะ Judgment ก็มาสิบเหรียญก็มา The Devil Justice ก็มาค่ะบางคนโอ้โหบางคนบางท่าน The Devil Justice เนาะสิบเหรียญ อืมคิดว่ามีแนวโน้มพอสมควรนะ ว่าคู่ของคุณเนี่ย ชาวราศีเมษแต่อาจจะเป็นการสลับกันก็ได้เนาะมีมีการแบบ ทำอะไรลับหลังกันหรือว่ามีความรักมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปอาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้นะ The Devil หมายถึงตัณหา กิเลสตัณหาที่ยังตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดตัดไม่ลงบ่วงโซ่บ่วงกรรมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นบ่วงกรรมของตัวคุณเองหรือว่าบ่วงกรรมของตัวคู่คุณกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า เอ่อมันจะเป็นการตัดสินใจนะตัดสินใจของเขาแล้วก็ของคุณด้วยว่าคุณจะทำความสัมพันธ์ของเราอ่ะให้มันผ่านไปได้ด้วยดีไหมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าถามว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีไหมเดี๋ยวขอไพ่ขยาย Justice หน่อยค่ะว่าถ้าตัดสินใจแล้วอ่ะ จะดีขึ้นไหมถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าจะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะ จะจริงไหมจะดีไหม เจ็ดเหรียญกับหนึ่งไม้เท้านะคะไพ่บ่งบอกว่าความคิดบางอย่างเขาก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกเพราะว่ามันมันเลือกยากแล้วก็ไม่รู้ว่าตัดสินใจไปแล้วเนี่ย จะดีไหมแต่เขาก็สัญญานะว่าเขาจะทำ จะทำให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ตามเนาะมันเป็นการที่แบบถามว่าการตัดสินใจกับเจ็ดถ้วยเนี่ยคือมันเยอะมากค่ะเราไม่รู้ว่าจะเลือกหรือว่าจะตัดสินใจยังไงเลยอะแต่ถ้าเขาต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างจากที่เขาต้องตัดสินใจแล้วเนี่ยเขาก็จะทำให้ดีเขาสัญญาว่า ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสที่ได้เลือกได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ขอทำให้มันดีได้ไหมขอกลับมา เริ่มต้นกันใหม่หรือกลับมาพูดคุยกันสมานแผลใจที่มันมีปัญหากันเนี่ยให้ได้เพราะว่าเดวิลก็ค่อนข้างชัดเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องบ่วงเวรบ่วงกรรมคุณอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็ได้นะชาวราศีเมษในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle แนะนำกันหน่อยนะคะว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยชาวราศีเมษค่ะคุณจะได้คำแนะนำจากไพ่ Oracle ยังไงบ้างคะมันเหมือนเป็นไพ่ที่แบบฮีลตัวเองเนาะให้กำลังใจว่าคุณจะต้องเดินไปในทิศทางไหนนะคะมันถึงจะดีกับตัวคุณนะ คุณก็ยัง เป็นครอบครัวเดียวกันคุณก็ยังรักกันคุณก็ยังหวานกันแล้วคุณก็เชื่อในกฎแห่งกรรมเนาะชาวราศีเมษช่วงนี้คุณก็ปลงๆอะค่ะอย่างที่บอกขึ้นเก้าถ้วยต่างคนต่างมีอีโก้อย่างที่พูดไม่ผิดปากเลยว่าต่างคนต่างเริ่มที่จะมีโลกส่วนตัวมีความคิดเป็นของตัวเองเริ่มไม่ค่อยแชร์พื้นที่ให้กันสักเท่าไหร่และกิ๊บเลยรู้สึกว่าถ้าเลือกแบบไหนทำแบบไหนผลลัพธ์ก็จะได้แบบนั้นถ้าเลือกแบบมีอีโก้คุณก็อาจจะงัดข้อกันด้วยอารมณ์งัดข้อกันด้วยความรู้สึกที่ต่างคนที่ต่างไม่ยอมอ่ะคนมีทิฐิคนที่แบบไม่ยอมกันเกี่ยวกับเรื่องความคิดอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้กิ๊บมีความรู้สึกว่าถ้าคุณยังไม่ลดอีโก้นะถ้าคุณยังไม่หันหน้ามาคุยกันแบบจริงๆจังๆนะคุณจะต้องงัดข้อกันแบบเนี้ยไปตลอดแน่ๆเลยบางคนมีปัญหาบางคน ไม่อยากมีปัญหาหรือบางคนที่แบบมีปัญหาก็เฮ้ยไฟเลยบางคนก็แบบเงียบไปอย่างเงี้ยกิ๊บเลยว่าถ้าหันหน้ามาคุยกันอ่ะมันจะดีมากกว่าเห็นไหมคะ ทุกสิ่งจะถูกตัดสินนะคะ ในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเลือกถ้าคุณยังไม่ยอมลดอีโก้นะคุณยังไม่ลดอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ออกมารู้สึกว่าจะต้องค่อนข้างที่จะ รุนแรงพอสมควรนะ เพราะว่า The Tower เมื่อกี้ก็ขึ้นด้วยมันอาจจะเป็นการปะทะคารมกันการใช้ อะไรหลายๆอย่างฟาดฟันกันการขุดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาว่ากันเป็นปมไปหมดเลยอะกิ๊บเลยอยากจะให้กำลังใจชาวมีคู่เนาะของชาวเมษเนี่ย ก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยมันมันควรจะเปิดใจเปิดอกคุยกันดีกว่านะคะน่าจะปลอดภัยทั้งคู่เนาะไม่ต้องยิงกันเนอะ <laughs> ไพ่บอกมาแบบนี้ เอาละค่ะต่อไปนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษจ้าเรามาดูไพ่พลังงานของคนโสดกันบ้างเนาะคนโสดเป็นยังไงจ้า The Sun ว้าว คุณ คุณจะได้พบรักละค่ะ คุณจะได้เจอบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ The Sun เข้ามา มาด้วยใจที่ดี มาด้วยแรงปรารถนา ขับเคลื่อนมาอย่างดีเลย ตั้งใจที่จะเข้าหาคุณเลยนะคะ สิบดาบคุณไปเจออะไรไม่ดีมา คุณเลยอยากขอโอกาสให้ตัวเองค่ะ คุณต้องไปเจออะไร โอ้ บ่งบอกจริงๆ คนอายุน้อยกว่า <laughs> จริง น่าจะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่มีคารมที่ค่อนข้างดีนะ ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ อาจจะเข้ามาจีบ เข้ามาหว่านเสน่ห์นะ คุณอาจไปเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมาค่ะ ขึ้นไพ่สิบดาบ คุณอาจจะไปเจอเรื่องราวที่มันฝังใจ แล้วคุณอยากจะสงบนิ่งสักนิดนึง แต่คุณก็นิ่งได้ไม่นานค่ะ คนโสดชาวราศีเมษคุณมีเสน่ห์มากๆเลยช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณค่อนข้างเยอะเลยนะ มาจากหลายถิ่นหลายที่เลยทีเดียว แดนไกลก็มา ใกล้ๆก็มา อยากให้คุณเปิดใจมองเขา เปิดใจคุยเขาเนาะ อ่ะแนวโน้มจ้า คุณก็เข้าถึงยากเพราะคุณ safe ค่ะ คุณเจอสิบดาบมาเนาะ คุณเลย safe ในลักษณะที่ว่า อ่า คุณอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองก่อน กว่าที่จะเริ่มความรักกับใครใหม่ๆเนี่ย คุณจะต้องคิดอย่างดี คิดให้รอบคอบ เพราะคุณไม่อยากเสียใจ ไม่อยากเป็นสิบดาบแบบที่ผ่านมา ต่อให้คนที่เข้ามาหาคุณเหมือนจะท่าดีทีเหลว หรือว่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบเข้ามาหาดีๆอ่ะ แต่พอคุยไปสักพักนึงมันเหมือนแบบมันมีอะไรจุกจิก มันมีอะไรแบบทำให้คุณไม่มั่นใจอ่ะ คุณเลยรู้สึกว่าคุณขอ safe ก่อน คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีลางสังหรณ์แม่นนะ ต่อให้เขา มุ่งมั่น พุ่งทะยาน จริงจังกับคุณมากแค่ไหนเนี่ย คุณก็เลือกเหมือนกันค่ะ คุณก็เลือกที่จะขอพิจารณาเก็บไว้ดูไว้ก่อน เพราะว่า คุณน่ะ เจ็บมาเยอะ โดนมาเยอะเหมือนกันจ้า ก็เลยขอพักเบรกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่ขอพิจารณาไว้ก่อน เอาละค่ะ มาดูไพ่ Oracle แนะนำกันนะ ไพ่ Oracle บอกอะไรคนโสดจ้า ชาวราศีเมษประจำปักหลังเดือนพฤศจิกายนจ้า เขาบอกว่าช่วงนี้คุณทำมาหากินไปเลยค่ะ โชว์สปิริต โชว์พราว โชว์ความเป็นตัวเอง คุณอย่าลืมความเป็นตัวเองนะ ความเป็นตัวเองของชาวราศีเมษนี่แหละเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้คนเหล่านี้เข้ามาหาคุณ เนี่ยเห็นไหม มีแต่รูปเด็กเข้ามา คุณอาจจะมีแฟนอายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่อายุมากกว่า แต่ว่าทำตัวเหมือนเด็กเนาะ อาจจะเข้ากับคุณได้ จะเป็นความสดใสที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อ๋อ โลกนี้ก็ ไม่ได้มืดมนไปซะทีเดียวนะจ๊ะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกหมายถึงว่าสิ่งที่คุณ เป็นกับสิ่งที่คุณแสดงออกมันอาจจะแย้งกันก็ได้นะ หมายถึงว่าคุณแสดงออกอีกอย่างนึง แล้วก็คิดอีกแบบนึงอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น ความรู้สึกการกระทำที่ค่อนข้างย้อนแย้ง อย่างเช่นคุณก็อยากเปิดใจรับเขาแหละ แต่ว่าการกระทำของคุณ ยังไม่ได้อะยังไม่อยากเปิด แต่ใจคุณก็คิดไปถึงอนาคตที่แบบเออถ้ามีเขามันก็ดีนะ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็จะยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการ มันเป็นความคิดความขัดแย้งที่ยัง อยู่ในตัวเองอยู่ตลอดเวลา เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ คลิปชาวราศีเมษนะคะ จบไปแล้วเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่คอมเมนต์คุยกันให้กำลังใจกันตลอดเลยเนาะสำหรับวันนี้ Channel มนุษย์ยิปซีขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ